รู้สึกไหมคะว่าเออวันวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากเลยอะมีอะไรอยากทำเยอะแยะ แต่สุดท้ายก็เออทำไม่ทันเหมือนเรายังมีพลังมีศักยภาพบางอย่างที่ยังไม่ได้ใช้
ใช่ครับ เป็นความรู้สึกที่หลายคนเจอเลยครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเอ่อเจาะลึกแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งที่อาจจะพอมีคำตอบให้ชื่อว่า The five A M Club ของคุณ Robin Sharma ค่ะ
อ๋อ เล่มนี้ดังมากครับ ผู้เขียนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอ่อภาวะผู้นำการพัฒนาตัวเองระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ เขาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก คือการตื่นนอนตอนตีห้าเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงแรกของวันอย่างมีกลยุทธ์ ซึ่งฟังดูท้าทายแต่ก็น่าจะพลิกชีวิตได้จริง
ครับผม โดยเฉพาะในยุคนี้ที่แบบว่ามีสิ่งรบกวนเยอะมากๆนะครับ การมีเวลาโฟกัสกับตัวเองตอนเช้าตรู่เนี่ยมันมันทรงพลังมากจริง
ๆ งั้นเรามาเริ่มที่แกนหลักกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เขาเรียกว่าชั่วโมงแห่งชัยชนะหรือ The Victory Hour มันคืออะไรคะ แล้วทำไมต้องตีห้าถึงหกโมงเช้า
ๆ ครับ คือช่วง ห้าถึงหกโมงเนี่ย Robin Sharma เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองคำเลยนะครับ พอโลกส่วนใหญ่ยังเงียบสงบอยู่ คนยังไม่ตื่น สิ่งรบกวนน้อยมาก
อืม
การที่เราตื่นมาดูแลตัวเอง จัดการตัวเองในช่วงเวลานี้ได้ก่อนใครเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอ่อชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มวันเลยครับ สร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้
อ๋อ เหมือนเราได้เปรียบตั้งแต่ต้นวันสร้างโมเมนตัมดีๆ ให้ตัวเอง
ถูกต้องครับ สมองเราจะปลอดโปร่งที่สุด มีสมาธิดีเยี่ยมก่อนที่ความวุ่นวายต่างๆ ของวันจะเริ่มเข้ามา
ฟังดูเป็นชั่วโมงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเราจะใช้ หกสิบ นาทีนี้ให้คุ้มค่าที่สุดได้ยังไง มีสูตรอะไรแนะนำไหมคะ
มีครับ อันนี้คือไฮไลท์ของหนังสือเลยก็ว่าได้คือสูตร ยี่สิบ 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 ครับผม
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
ใช่ครับ แบ่ง หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีเนี่ย ออกเป็น สาม ช่วงเท่า ๆกันช่วงละ ยี่สิบ นาที แล้วที่น่าสนใจคือลำดับของกิจกรรมในแต่ละช่วงครับ
ลำดับก็สำคัญหรอคะ
สำคัญมากครับ เขาออกแบบมาแล้ว เริ่ม ยี่สิบ นาทีแรก ห้า โมงถึง ห้า โมง ยี่สิบ นาที ด้วยการเคลื่อนไหวหรือ move
เคลื่อนไหว หมายถึงออกกำลังกายเหรอคะ
ใช่ครับ ออกกำลังกายแบบเข้มข้นหน่อยให้เหงื่อออกเลย วิ่ง เต้นแอโรบิก โยคะเร็วๆ อะไรก็ได้ครับ เพื่อขับสารพิษ ปลุกพลังงานลดความเครียด กระตุ้นสารเคมีดีๆ ในสมอง
เหมือน warm up ทั้งร่างกายแล้วก็สมองไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ แล้วพอ move เสร็จ ยี่สิบ นาทีต่อมาล่ะคะ
ครับ ห้ายี่สิบ ถึง ห้าสี่สิบ จะเป็นช่วงใคร่ครวญหรือ reflect พอร่างกายตื่นตัวแล้วเนี่ย สมองจะเริ่มนิ่งขึ้น สงบขึ้น เหมาะกับการใช้เวลาทบทวนตัวเอง
ทบทวนเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเขียนบันทึกประจำวัน ทบทวนเป้าหมายชีวิต วางแผนสำหรับวันนั้นๆ หรือว่าจะนั่งสมาธิก็ได้ครับ เพื่อให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน ลดความสับสน จัดลำดับความสำคัญก่อนเริ่มวัน
ดีจังเลยค่ะ เหมือนได้ตั้งหลักก่อน แล้ว ยี่สิบ นาทีสุดท้ายล่ะคะ
ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ห้าโมงสี่สิบ ถึง หก โมงเช้า คือช่วงเติบโตหรือ grow ครับ เมื่อร่างกายพร้อมจิตใจชัดเจนแล้ว ก็ถึงเวลาเติมอาหารให้สมอง
เติมอาหารสมอง
ครับ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ความรู้ เรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ อะไรก็ได้ที่เราสนใจ เพื่อพัฒนาตัวเอง เพิ่มมุมมองความรู้ใหม่ๆเข้าไป
โห การเรียงลำดับ move reflect grow นี่มันมีเหตุผลของมันจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการสร้างสภาวะที่ดีที่สุดให้ตัวเองตั้งแต่เช้าตรู่เลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องอาณาจักรภายในทั้ง สี่ ครับ
Four Interior Empires อาณาจักรภายใน
ครับผม ชามาเขาเชื่อว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ เนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ความสำเร็จภายนอก แต่ต้องสร้างจากความสมดุลของ สี่ อย่างข้างในตัวเรา
มีอะไรบ้างคะสี่อย่างนี้
ก็จะมี mindset หรือชุดความคิด ทัศนคติความเชื่อของเรา heartset คือพลังใจ การจัดการอารมณ์ ความสัมพันธ์กับคนอื่น healthset อันนี้ตรงตัวคือสุขภาพกาย และสุดท้าย soulset คือพลังจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อกับคุณค่า ความหมายหรือเป้าหมายที่ลึกซึ้งในชีวิตครับ
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งสูตร ยี่สิบ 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 ที่ว่ามาตะกี้ก็เหมือนจะช่วยบำรุงทั้ง สี่ อาณาจักรนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ อย่าง Move ก็เน้น healthset โดยตรง Reflect ก็ช่วยเรื่อง mindset กับ soulset ส่วน Grow ก็เสริม mindset อย่างชัดเจน แล้วการทำพวกนี้มันส่งผลต่อ heartset ด้วย คือเราจะรู้สึกดีกับตัวเอง จัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น
อืม จริงด้วยค่ะ โดยเฉพาะ heartset กับ soulset นี่บางทีเราอาจจะลืมนึกถึงไปเลยเวลาพูดเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน
ใช่ครับ ซึ่งมันสำคัญมากต่อความสุขในระยะยาว ทีนี้ฟังดูดีหมดเลย แต่คำถามสำคัญคือ จะทำยังไงให้ตื่นตีห้าแล้วทำทั้งหมดนี้ได้ต่อเนื่องจนเป็นนิสัยล่ะครับ เพราะมันไม่ง่ายเลย
นั่นสิคะ น่าจะเป็นความท้าทายที่สุดเลยการเอาชนะนาฬิกาปลุกตอนตีห้าเนี่ย
ในหนังสือเขาก็ให้แนวทางไว้นะครับ เรียกว่ากระบวนการสร้างนิสัยหรือ habit installation protocol เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย การสร้างนิสัยใหม่ให้มันติดตัวเราแบบอัตโนมัติ ต้องใช้เวลาประมาณ หกสิบหก วัน
หกสิบหก วัน สอง เดือนกว่าๆเลยนะคะ
ครับ แบ่งเป็น สาม ระยะย่อยๆ ระยะละ ยี่สิบสอง วัน คือระยะทำลาย อันนี้ยากสุด คือช่วงฝืนนิสัยเก่า ระยะติดตั้ง คือเริ่มชินขึ้น แต่ยังต้องตั้งใจทำอยู่ และสุดท้ายคือระยะประสานรวม คือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว เป็นธรรมชาติ
อ๋อ มีขั้นมีตอนของมัน
ใช่ครับสำคัญคือต้องอดทนทำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งท้อในช่วงแรก ๆ ที่มันยาก
แล้วมีเคล็ดลับอื่นอีกไหมคะ ที่จะช่วยให้ทำได้สำเร็จ
มีอีกเรื่องที่สำคัญมากครับ คือวงจรคู่ขนาน หรือ Twin Cycles
วงจรคู่ขนาน
ครับ คือชามาเน้นว่าเราจะอยู่ในโหมดลุยเต็มที่ทุ่มเทสุดๆ ตลอดเวลาไม่ได้นะครับ มันต้องสลับกับการพักผ่อน ฟื้นฟูตัวเองอย่างมีคุณภาพด้วย หรือที่เรียกว่า Deep Refueling Cycle
อ๋อ คือต้องพักให้เป็นด้วย ไม่ใช่ลุยอย่างเดียว
ใช่เลยครับ การนอนหลับให้ดีให้พอเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องเสริม แต่เป็นเงื่อนไขจำเป็นเลย ถ้าอยากจะตื่นตีห้าแล้วทำ ยี่สิบ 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 ได้แบบยั่งยืน ไม่หมดแรงไปซะก่อน
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ สรุปก็คือหัวใจสำคัญคือการเป็นเจ้าของชั่วโมงแรกของวัน ตอนตีห้าถึงหกโมงเช้าใช้สูตร ยี่สิบ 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 เพื่อดูแลครบทั้ง สี่ มิติภายใน แล้วก็ต้องเข้าใจว่าการสร้างนิสัยมันใช้เวลา ต้องอดทน และต้องพักผ่อนให้ดีควบคู่ไปด้วย
ใช่เลยครับ ลงทุนกับตัวเองวันละชั่วโมงตอนเช้า เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีไปตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งชีวิต ในหนังสือก็มีตัวอย่างคนที่ทำแล้วเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ นะครับ มันเป็นไปได้สำหรับทุกคนที่เอ่อตัดสินใจลงมือทำ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังแล้วก็ทำตามได้จริงนะคะ สุดท้ายนี้อาจจะลองชวนคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าลองเลือกแค่แนวคิดเดียวจากที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าขึ้นนิดหน่อย การลองทำ ยี่สิบ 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 หรือแค่การใส่ใจกับการพักผ่อนมากขึ้น เอาไปลองทำต่อเนื่องดูสัก หกสิบหก วัน ชีวิตในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
ครับผม เพราะการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันเริ่มจากการลองทำดูนี่แหละครับ